ครับ เดือนก่อนนะครับ ลุงเคได้ตัดต้นบอนกระดาษด่างนะครับ มาสองท่อนนะครับพี่น้อง เอามาปลูกไว้ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณเดือนกว่าๆ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ออกแล้วนะครับพี่น้อง แตกออกมาอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาขุดออกมาแล้วสิเอาไปชำนะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อว่าผู้ลางคนเนาะยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าการเพาะชำหรือว่าแยกขยายต้นบอนกระดาษด่างเขาเฮ็ดกันจั่งใดนะครับ มื้อนี้ลุงเคสิมาสาธิตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็แตกยอด แตกยอดออกมา แตกต้นออกมาหลายครับ นี่แหละครับ เนี่ยพี่น้อง เป็นลำต้นนะครับ ลำต้น เอามาฝังไว้พี่น้อง
หน่อก็ยังกำลังออกเพียบ
หน่อกำลังออกเพียบเลยพี่น้อง แต่ว่าไอ้ซุมนี้มันยาวแล้ว ก็จำเป็นที่ต้องจัดการมันก่อนนะครับ เนี่ย บางจะเป็นไข่จั่งซี้ก็สิออกเป็นต้นเป็นต้นออกมาพี่น้อง เบิ่งเอานี่ครับ ก็ได้หลายต้นอยู่ครับ